ตอนเนี้ยค่า พี วี พี ผมอะมันร้อยเก้าสิบห้าใช่ไหม อันนี้ไม่ได้กดอาหารไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยนะร้อยเก้าสิบห้าแต่โดยที่อาชีพแอดอะจะยืนไหวไหม เนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อ่ะผมจะพามาดูว่าเนี่ย ค่า พี วี พี เห็นไหมจากร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยอันนี้ stack ยังไม่เต็มนะ ขึ้นมาสองร้อยแปดสิบแปดแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะมันเก่งด้วยอาชีพมันพี่จะไปซื้อการ์ดอะไรคนบอกว่าผมโหด คือคนไม่เห็นตอนผมยืนเมืองไงคนเห็นแต่ตอนผมเล่นไง อันนี้พี่ดูเนี่ยสองร้อยแปดสิบแปดผมไม่ได้ทำอะไรมันนะ แล้วก็บอกว่าผมเนี่ย ทำออฟการ์ดสลับของนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้ตังไม่มีจะสลับกอฟอาร์ตที่อะไรกูจะอยากจะเปิดโชว์จะแย่แล้วกูอยากขิงเหมือนกันแต่กูไม่มีตังค์ <coughs> เนี่ยเห็นไหมสองร้อยแปดสิบแปด เป็นไงพี่แม็กเชื่อผมยัง อันนี้สองร้อยแปดสิบแปดเยอะกว่าพี่มิสเตอร์ดื้อไปออฟการ์ดอีกนะเนี่ยพี่ไปออฟการ์ดพี่สองร้อยสี่สิบอะแล้วผมสัตว์เลี้ยงเวสเปอร์อะ พี่คิดดูถ้าผมไปใส่สัตว์เลี้ยง พี วี พี อีกผมไม่ขึ้นไปสามร้อยห้าสิบนู่นเหรอ เลยนะคือหนึ่งเลย ด้วยตัวอาชีพมันเองด้วย mechanic ในการเล่น แล้วผมบอกว่าแอดอะทำไมต้องโซเด็ก <coughs> อ่ะจะให้ดูก็ได้ ใช่พี่มิสเตอร์ดื้อบางรายไม่อ่าน skill เลยเขาถามว่า มึงจะโซเด็กทำไมให้ครบ อ่ะพี่ดูโซเด็กนะ สามจุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ stack สามจุดหนึ่งสองห้าคูณสี่ พี วี พี จากโซเด็กอ่ะ แม่งร้อยเอ้ยมันสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ แค่โซเดสอ่ะยังไม่ได้ทำอย่างอื่นนะ แม่งทะลุไปสามร้อยกว่าแล้วค่า พี วี พี อ่ะ บ้าหรือเปล่าไม่ให้ผมโซเดสแค่ผมเอาค่า พี วี พี จากไหน อ่ะเนี่ยยืนเฉยๆเนี่ยอ่ะยืนเฉยๆอันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะเอายืนเฉยๆร้อยเก้าสิบห้า ดูนะแบบไม่ได้สลับจอไม่ได้อะไรนะเดี๋ยวก็จะหาว่าไม่จริงจังอีก อ่ะไม่สลับจอไม่อะไรเลยเอา ปั๊บขึ้นมา สองเจ็ดหก สองแปดห้าเห็นไหม ไม่ได้ทำอะไรเลยผมไม่ได้ทำอะไรมาเลยเนี่ย ขอบคุณครับพี่แม็ก
กันแล้วขายต่างชาติมันบอกรวยกว่า
ใช่
วันนั้นที่ผมไปซื้อให้ข้าวก็ได้สามเอ็มเหมือนกัน
ขายน้ำผึ้งแม่งเลยแม่งไม่ตายก็ปล่อยบอทแม่งวิ่งอย่างเงี้ยขายน้ำผึ้งแม่งเลยเอาแล้วกัน เออหยุดสักทีสิวิ่งอยู่ได้
เออ
เขาเล่นเกมอะไร เปล่าเนี่ย
เอาการ์ดเด้งมานาก่อนไม่มีมานาใช้เลยวะ
ขนาดผมจะจับขามันยังจับไม่ทันเลย
<laughs> นี่ดูเขาแบบมีล็อกหลบด้วยนะอ่ะเอานี่นี่นี่เป็นไงเดี๋ยวพี่ดูนะเดี๋ยวจังหวะนี้เขาตีโค้งกลับนะเดี๋ยวพี่ดูนะจังหวะนี้แม่สาวนักวิ่งยังไงแล้วเขาจำมาแล้ว แล้วเขาจำมาแล้วเอาแล้วเขาปาเฮียอะไรแต่ผมเนี่ยพี่ปาผมทำไมอ่ะ เออพี่บ้าปะเนี่ยเอายังไงเอานี่เป็นไง slow แล้ว blessing แล้วยังไงแล้วไล่โอเปอร์แล้ววิ่งอืมเป็นไงแล้วเขากดปลาหมึกแล้วนาทีนี้เขามากับล่มอันเล็กของเขาแล้วเขาจำอย่างตั้งใจเขามากับหมวกแกนจากออกลอดแล้วยังไงนี่เป็นไงเปิดแสงวงใหญ่แล้วเขาวิ่งต่อโดยไม่สนอะไรแล้วเขาตีโค้งกลับแล้วยังไงแล้ววิ่งกลับมาอีกทีนึงโอ้ยไม่ยอมแพ้ครับกับนักวิ่งคนนี้แม่สาวบอลทอนได้ชุบเพื่อนขึ้นมานาทีนี้
ว่า
เพื่อนอยู่ไหน ไปเอาเพื่อนมันออกพี่เพื่อนมันลุกขึ้นมาแล้วน่ะยืนอยู่ เรียบร้อยลงไปก่อน ตามมาครับกับหนุ่มแม่สาวทรพีเอ้ยไม่ใช่มอราธอนเออไอ้เหี้ยเพื่อนมันลุกขึ้นมาหลายคนแล้วนาทีนี้ จับตาดูไว้ครับจับตา แล้วเขาวิ่งฉีกออกไปแล้วเขาเปิดหมี safety wall ครับแล้วเขาวนแล้วเขาวนแล้วยังไง แล้วเขาได้ไล่ skill ผีออกมาแต่ไม่อยู่นะครับจับไว้ไม่อยู่เพราะว่าขาเขาเนี่ยเพียวและผิวมากครับในนาทีนี้เขาจะวนไปยังไงเขาวนไปอีกแล้วบ่อน้ำพุเขาจะเลี้ยวกลับไหมนาทีนี้ เลี้ยวไหมเลี้ยวกลับถอยหลังไหมเลี้ยวไหม ไม่เลี้ยวนะครับแล้วโจรผี Grim Reaper Grim Reaper จะปิดชีวิตเขาได้ไหมยังไง ปิดได้ไหมเอาสับสักทีดิผีผีสับโอ้โหเรียบร้อยผีสับไม่ติดเพราะติดเขียวไปซะก่อนนะฮะ เฮ้ยท้อว่ะ
พร้อมไหมยัง
<laughs>
เอาเลยนะสามสองหนึ่ง
เป็นไงเป็นไงโดนนี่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 เป็นไงนี่ตีเจอไฟเจอไฟปลาขวดปลาไฟปลาพิษปลาต้นไม้ปลาเชื้อราปลาปลานี่นี่เป็นยังไงให้เขารู้ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน ท้อว่ะเฮ้ยมาผมต้องฆ่าเขาแล้วว่ะมือไม่ตายสักทีใช่ไหมไม่ตายสักทีใช่ไหม
โอ้
พี่ไม่ไป
ต้องกดไอ้นี่ด้วย
อยู่วัดซักนี่เขาตัวตึงเยอะ
ใช่พี่เราวันๆเราเจอแต่วอทซับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เปิดขึ้น โอ้ยอย่าตายนะวะมานาชุบยิ่ง
กู
นี่ไง
ไม่มีอยู่
มาไหมมา
พี่ไม้กูห้าขีดต่อมัน
โอ้โห
กินจานแล้วก่อน
พี่ข้าวจัดการมันเลยเว้ย มันกำลังจะไล่โล่นั่นน่ะผมไปปลดโล่มันให้ก่อนมันไม่มี damage ไอ้ตัวเนี้ย
แจ๊บอะไรนะวะ
ติดวิกมาแล้วมั้งเพื่อนเราเนี่ย
ผมปลดโล่มันให้แล้วพี่ผมตีมันนี่แหละมันจะได้ไม่ต้องมีโล่ไปให้เพื่อนมัน ผมไปตีเพื่อนมันเพื่อนมันซัดผมคืนนะเดี๋ยว
เออเออเออ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ซัดก่อนซัดก่อนไม่ให้ซัดมานะ
โอ้ยกว่าจะติดขี้ ติดวันไหนเนี่ย
ไอ้สไนมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้ยใครมาเนี่ย เขามีพระเยอะมากพี่ข้าว โอ้ยติดอะไรอีกอะ
เอาก่อน
เอาเปิดขึ้นครับมัน
โอ้
พระเยอะแล้วก็เอาพระเขาก่อนดิเห็นไหมง่าย
โห เรียบร้อยพระหมดแล้ว
ชนะไม่เนี่ยแม่งเลยมานาชุบไม่มี
สวัสดีครับพี่พันซี่ ถ้ารวมเซิร์ฟขอไปอยู่ด้วยเหรอครับสมัครที่พี่ไอซ์เลยครับลุงเอครับพี่คิดคิดดีแล้วใช่ไหมถามจริงอันนี้คือพี่คิดคิดแล้วใช่ไหม คือพี่แบบคิดสั้นขนาดนั้นเลยเหรอพี่มารวมกับพวกผมเนี่ย มันมันน่าจะมีทางเลือกที่ไม่เลวร้ายขนาดนี้นะ คือไอ้ที่ดีกว่าเนี่ยผมไม่ได้มองตรงนั้นเลยเพราะว่าเราไม่ดีเลยแต่ผมว่ามันจะเลวร้ายดิพี่มาอยู่กับผมอะคือไม่มีอะไรดีเลยอะ
มีครับ
นอกจาก
กิลเรามีดีเยอะเลยครับอย่างอย่างเช่นปากครับปากนี่ดีทุกคน
โอ้ย คิวผมเน้นปากดีอย่างเดียวพี่หยอกหยอก คือไม่มีอะไรเลยพี่ผมผมไม่อยากพาทุกคนมาลำบากหรอกพี่
นอกจากด่ากันเองแล้วก็ไม่มีอะไรทำแล้ว
จริงพี่
เรียบร้อยนะเดี๋ยวโดนผี
วันหนึ่งด่ากันเองไปแล้วสิบห้าชั่วโมงอะพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยคิวผมอะ
ตัวมันบางเลยวะ เอ๊ะโดน พ่อค้าเปลี่ยนทีเดียวถ่ายเลยชุบหรอ
คามันพี่ขายน้ำผึ้งก่อน
เอาชุบโผล่แล้วกันนะโอ้ยโดนผีระวังผีนะ เอาดิวิ่งตามมันตามอย่างรวดเร็ว
ผมไปจับพ่อค้าก่อนก็ได้
พ่อค้าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาเหี้ยแล้วบูหมดไปเนอะ
โอ้โหกว่าจะตาย
เออ
อยากให้ลูกค้าเข้ามาป้อนอาหาร
มากันเยอะๆค่ะ
นี่โดนเข้าไป
คนนุ่ม
โอ้ล่วงหมดเลย ผมทำบรีบรุยบรุยบังบรีบรุยบรุย ฟาร์มแพ้มาแล้วหกปี
หายเลย
ขี้แตกกระจาย ตลอดที่ทำฟาร์มเนี่ยผมเจอบรุยบรุยบังบรีบรุยบรุยจากที่ตอนแรกท้องเสียจนหมดแรงพอเจอตัวนี้เข้าไป
โอ้เดินได้เลย
ตายเลย
เฮ้ย
ตายเลย จากตอนแรกเนี่ยที่เมาเมาท้องเสียนิดหน่อย โดนตัวนี้เข้าไป
สดชื่นเลย
ขี้แตก จากตอนแรกที่แบบเมานิดหน่อยนะเหมือนจะป่วยโดนตัวนี้เข้าไป
สั่ง
แล้วยังป่วยหนักเลย นี่ไม่จะขายจะขาดเด็กเลย จากตอนแรกอะที่เราเมาเรือเดินไม่ค่อยได้นะ
อ่า
เจอสินค้าของเราตัวนี้เข้าไป เดินได้เลยใช่ไหมเดินไม่ได้เลย
สั่งเลยเหรอ